เขาพูดคำหนึ่งเลยว่าคุณต้องเลือกโอเคฉันเลือกครอบครัว <laughs> เราอยากให้ลูกโตมาเป็นแบบไหนระหว่างแบบ character แบบญี่ปุ่นที่แบบเงียบเงียบเรียบร้อยเราก็เลยคิดว่าที่เนี่ยเขาสนใจที่จะให้เด็กเล่นมากกว่าเรียนตอนแรกอะลูกไปคีตาคุยกับครูไม่รู้เรื่องอะคุณต้องมีเวลาให้ตัวเองคุณต้องมีเวลาฝึกภาษาเยอรมันคุณต้องมีเวลาให้ลูกนะอะไรเงี้ยเรื่องงานเอาไว้ที่หลัง
แบบญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะหลังจากที่เราเริ่มเปิดบ้านกันอีกครั้งหนึ่งคือไม่ได้ถ่ายที่บ้านนานมากในช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เริ่มเปิดบ้านแล้วแขกรับเชิญคนต่อไปนั่งอยู่ข้างๆครูแล้วยุกยิกค่ะ
สวัสดีค่ะ
คราวนี้เนี่ยในประเด็นที่เราจะคุยกับยุกยิกในวันนี้ก็คือเรื่องแม่และเด็กเรื่องแม่และเด็กจากสาววิศวะที่ญี่ปุ่น มาทำอะไรกลายเป็นคุณแม่ลูกน้อยที่เยอรมันหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราต้องทิ้ง career path ของเราแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่จะยังไงเกิดอะไรขึ้นต้องบอกทุกคนก่อนว่ายุกยิกเนี่ยเป็นตอนนี้เป็นภรรยาพูดง่ายๆเป็นภรรยาของแขกรับเชิญรุ่นแรกๆของเราเลยนั่นก็คือเปียงซึ่งมาเรียนวิศวะที่นี่แล้วก็ยุกยิกก็เป็นแฟนแล้วก็แต่งงานมาอยู่ที่นี่แล้วแต่ย้อนกลับไป background ของยุกยิกคือจบวิศวะถูกไหมคะคือเรียนจบปริญญาตรีวิศวะที่ประเทศไทย แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเนี่ยเวลาที่เราเรียนสายวิศวะมันจะมีไม่กี่ประเทศนะที่อยู่ในใจเนาะญี่ปุ่นเยอรมันอเมริกาตอนนั้นยุกีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเยอรมันเลยยุกีไปไหนคะ
ไม่เกี่ยวไปญี่ปุ่นค่ะ
มันเล่าความเป็นมาให้หน่อยว่าเอ๊ะยังไงไปโผล่ญี่ปุ่นได้ยังไงเอ่ย
ก็คือช่วงประมาณปี3อะที่มหาลัยอะมันมีเหมือนโครงการแลกเปลี่ยนที่ทำให้เรามี business contest กับคนญี่ปุ่นก็เหมือนทำงานด้วยกันกับเขาประมาณปีหนึ่งเนี่ยแล้วอาจารย์เขาก็เหมือนมี
Connection เนาะ
connection แบบในอาเซียน20กว่าประเทศอะไรเงี้ยเราก็จัด conference ให้เขาที่ไทยอันหนึ่งเสร็จแล้วก็เฮ้ยมหาลัยนี้ชื่ออะไรแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็เฮ้ยน่าเรียนมันเกี่ยวกับแบบ entrepreneurship เราอยากทำสตาร์ทอัพของเราหรือว่าเราอยากมีแบบธุรกิจของเราเองแล้วก็เราเขียนโปรแกรมไม่ค่อยเก่งเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยากเบนมาทางแบบ management ทางบริหารพวกเทคโนโลยีเนาะเราก็เลย น่าสนใจก็ลองสมัครดู
ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าญี่ปุ่นอันเนี้ยที่ไปในครั้งแรกคือไปแลกเปลี่ยนก่อนใช่ไหม
ไม่ก็คือแลกเปลี่ยนก็เป็นออนไลน์ส่วนใหญ่เรื่องวิจัยที่เราทำส่วนใหญ่คือเหมือนพวกออนไลน์ education แบบเรียนออนไลน์ผ่านทาง Zoom ทาง Skype อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปทำวิจัยทางด้านออนไลน์ education ทางด้าน telework ที่นู่น
ซึ่งเป็นปอโทไหม
เป็นปอโท
ซึ่งตอนนั้นบอกได้ไหมคะว่าเมืองที่ไปที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนี้อยู่เมืองอะไรเอ่ย
เมืองอ่ะชื่อคานากาวะมหาลัยชื่อ KO ก็คือเป็นมหาลัยที่เก่าที่สุดของญี่ปุ่น
เก่าแก่เขาเลยเทียบชั้นไฮเดรแบกถ้าเอาเก่าของเยอรมัน
ใช่ใช่ แล้วก็แพงสุดด้วย
โอเคแพงสุดด้วยก็คือจากตอนนั้นน่ะก็คือตั้งแต่สมัยเรียนด้วยความที่มหาลัยเนี่ยมี connection เข้าหากันเราก็เลยได้มีโอกาสสัมผัสประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยุกยิกแอบบอกครูหลังบ้านว่าคนที่อยากไปญี่ปุ่นจริงๆคือเปียง
ใช่
แต่ว่า
คือครูเปียง
มีเหตุให้คลาดแคล้วไม่ได้แล้วเขาก็เลยมาที่นี่ แสดงว่าในระหว่างนั้นเนี่ยในความสัมพันธ์ก็คือจะเป็น long distance นะ
ใช่
เราอยู่ญี่ปุ่นแฟนเราอยู่เยอรมันตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมคะอ่ะแล้วคราวนี้พอเราเรียนจบอะเราได้คุยกันไหมเธอย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นกับฉันหรือยังไงหรือว่าเราอยู่ทำงานที่ญี่ปุ่นก่อนเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือคุยกันประมาณคือเหมือนพอ plan กันว่าเออเราจะแต่งงานแล้วนะก็แบบช่วงนั้นประมาณ6-7 เดือนก่อนย้ายก็คุยกันแล้วก็เออลองหางานดูใครหาก่อนไปประเทศนั้นเหมือนแบบแข่งกันนิดนึงอะ
อ่า
แบบถ้าเขาหาที่ญี่ปุ่นได้ก่อนเขาก็จะมาที่ญี่ปุ่นแต่ถ้าเราหางานที่เยอรมันได้ก่อนเราก็ย้ายมาเยอรมัน
แต่ขอคั่นนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ที่อยู่ในเฟสที่จะแต่งงานกันแล้วอะจริงๆแล้วอะจากตอนที่ยุกยิกไปเรียนปริญญาโทที่ญี่ปุ่นอะหลังจากเรียนจบอะก็ได้งานแล้วด้วย
ใช่ใช่
เล่าให้ฟังเรื่องงานก่อนก่อนจะเข้าเรื่องสู่ครอบครัวก็ทำเป็นปีๆอยู่เนาะ
เป็นปีก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยเป็น research assistant ผู้ช่วยโครงการวิจัยของทางนู้น support โครงการแลกเปลี่ยนของมหาลัยที่นู้นว่าเหมือนจัด international academic กับ company collaboration ใช่ใช่
เป็นการแลกเปลี่ยนนั่นนู่นนี่ภาคธุรกิจภาคการศึกษา
ก็เหมือนจัดเหมือน field work อะเอาเด็กจากอาเซียนอะไปที่ญี่ปุ่นก็ทำอยู่ประมาณ4ปีแล้วเราคิดว่าเราอยากกลับไปทำงานด้านวิศวะด้านแบบเหมือนตอนนั้นพวก Big Data พวก Internet of Things กำลังมาอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเราอยากทำนะอะไรเงี้ยเราก็เลยไปสมัครงานกับบริษัทลูกค้าเราเนี่ยแหละก็ทำอยู่ประมาณปีปีครึ่งเป็นเหมือน
กำลังมาเลยกำลังมา
Data Analysis วิเคราะห์ข้อมูลอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆเท่าที่ครูฟังอะค่ะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วชีวิตที่ญี่ปุ่นเราอะถ้าจะอยู่ต่อไปมันก็กำลังไปได้ของมันเออ
อยู่ได้อยู่ได้สวยด้วย
มันสวยด้วยเออมันก็กำลังไปแล้วแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าอะแต่ตอนนี้เราจะสร้างครอบครัวแล้วเพราะว่าทางเปียงเองอะเขาก็เรียนจบที่นี่เขาก็มีงานของเขาที่นี่เหมือนกันมันก็เลยเกิดการแข่งขันที่เกิดขึ้นแล้วมันมีใครแพ้ใครชนะไหมงาน
ไม่มีคือเหมือนพอแบบตอนนั้นเริ่มคุยกันประมาณมีนาเนาะแล้วเสร็จประมาณสิงหามันยังหาคำตอบไม่ได้อะว่าประเทศไหนก็เริ่มคุยกับหัวหน้า ว่าแบบเฮ้ยเราขอย้ายมาที่ฝรั่งเศสได้ไหมใกล้ๆคือเราขอว่าเออเราอ่ะขออยู่เยอรมันแล้วถ้าให้เราเข้าออฟฟิศที่ฝรั่งเศสอ่ะเราก็แวะให้ได้คือเหมือนเพราะตอนนั้นอ่ะเราทำงานกับทางฝรั่งเศสอยู่แล้วแล้วคือเวลาทำงานอ่ะก็คือเหมือนเวลามันต่างกันประมาณ5-6
ใกล้ๆหน่อยอ่า
ชั่วโมงเนาะ
ก็เหนื่อยเนาะ
ใช่เราก็เหมือนแบบช่วงเช้าถึงเย็นอ่ะเราทำงานให้โครงการของที่ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอเริ่ม5 โมงของที่นู่นของญี่ปุ่นอ่ะก็คือเหมือนทางเนี้ยก็เพิ่งตื่น9 โมงเช้า
เราก็ต้องมาทำงานกับทางนี้อีกโอ
เราก็ต้องมาทำงานของทางนี้อีก้ เสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่าเออเราขอโฟกัสทางฝรั่งเศสได้ไหมเขาก็บอกว่า ไม่ได้คือเหมือนตอนนั้นช่วงนั้นเขากำลังแบบ งบประมาณไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็ค่อนข้างหัวโบราณเขาบอกว่าถ้าอยากย้ายอะต้องย้ายทีมจากที่เราทำงานพวกเกี่ยวกับ renewable energy อย่างเงี้ย เขาก็จะให้เราไปทำเกี่ยวกับการเดินเรืออะไรเงี้ย
อ๋อซึ่งฉีกไปเลยอะ
ฉีกไปเลยเราก็บอกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนเราอยากทำหัวข้อนี้ เขาก็แบบ
ก็ไม่ได้
เขาก็ไม่ได้เขาบอกว่าถ้างั้นก็แบบเขาพูดคำหนึ่งเลยว่าคุณต้องเลือกโอเคฉันเลือกครอบครัว
เรื่องครอบครัวอ่ะนั่นก็เลยเป็นเหตุว่ายังแข่งขันกันไม่ได้ออกมาได้ผลยังไงล่ะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราง่ายขึ้นเราก็เลยตัดสินใจเลยว่าอ่ะย้ายแต่งงานแล้วก็มาสร้างครอบครัวตามเปียงมาอยู่ที่เยอรมันดีกว่าคราวนี้ค่ะตอนที่มาปุ๊บเนี่ยไม่ได้ท้องเลยไม่ได้แบบมีน้องเลยใช่ไหม
ก็คือกลับญี่ปุ่นธันวาก่อนงานแต่ง2 อาทิตย์แต่งปุ๊บท้องเลย
แต่งปุ๊บท้องเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเหตุว่าในเมื่อตอนแรกเรามี career path แต่ว่าถ้าเราเลือกแล้วว่าจากญี่ปุ่นเรามาเยอรมันยังไงเราก็ต้องวางก่อนเพราะว่ามาที่เนี่ยมันก็ต้องมี stage ของการเรียนภาษาปรับตัวนั่นนู่นนี่แต่พอเกิดแบบน้องมาคราวนี้ค่ะเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้จริงๆอะไม่ได้โฟกัสเรื่องงานแหละโฟกัสเรื่องลูกเนี่ยแหละแล้วพอเราต้องมาแบบมีลูกเลี้ยงลูกเองในต่างประเทศซึ่งเป็นเยอรมันซึ่งยุคกิ๊กแอบบอกกับครูว่าจริงๆอะที่เนี่ยถ้าเทียบกันอะเลี้ยงลูกอะ comfort มามากกว่าตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนจะให้ยุกยิกเล่านะคะว่าเราไม่ได้มีเจตนาว่าโอ้ยญี่ปุ่นไม่ดีเยอรมันดีแต่เราพยายามจะเปรียบเทียบจากประสบการณ์ที่คุณเห็นมาว่าโอเคข้อดีของตรงนี้มันคืออะไรแล้วที่บอกว่า friendly กับคนเป็นแม่มากกว่าลงรายละเอียดให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือเหมือนก่อนเราจะย้ายมาเนี่ยเราก็ดูแล้วเออเยอรมันลูกเรียนฟรีถึงมหาลัยนะคลอดลูกก็ประกันอะไรก็คืออยู่เป็นแฟน
แล้วจ่ายสุขภาพแล้วแต่มันก็ครบเลย
ใช่สุขภาพแล้วใช่ครบเลยอยู่ในนั้นแต่คือถ้าของญี่ปุ่นคือมันจะประมาณ30%ที่เราต้องจ่ายเองเพิ่มจากที่เราจ่ายประกันไปอีกอะไรเงี้ยมันไม่ฟรี แล้วก็เรื่องภาษาด้วยหนึ่งคือเรื่องภาษา
เรื่องภาษานี่หมายความว่ายังไง
หมายความว่าเหมือนคนญี่ปุ่นอะคือเหมือนถ้าพูดญี่ปุ่นอะก็ต้องอยู่ตรงนั้นอะไปตลอดคือเหมือนธุรกิจเขาใช้แค่ภาษาญี่ปุ่นแต่คือเหมือนถ้าเกิดมาเยอรมันโอกาสที่เราจะใช้ทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันหรือว่ามัน international กว่า
มันยังมีอยู่
โอกาสที่จะโตทางธุรกิจอะมันเยอะกว่า
อันนี้มองไปถึงลูกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็จะมองอีกอย่างหนึ่งคือ เราอยากให้ลูกโตมาเป็นแบบไหนระหว่างแบบเป็น
character แบบญี่ปุ่น
character แบบญี่ปุ่นที่แบบเงียบเงียบเรียบร้อย
เคร่งขรึมจริงจัง
เคร่งขรึมจริงจัง
คือเป็นห่วงใน part จริงจังมากกว่าเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันว่าก็ต้องยอมรับว่าคนญี่ปุ่นเองก็ depress เยอะ
ใช่ใช่
เราก็เป็นห่วงไปถึงตรงนั้นก็เลยมาคิดตรงนี้
เราก็เลยคิดว่าที่เนี่ยเขาสนใจที่จะให้เด็กเล่นมากกว่าเรียนแล้วก็แบบระบบอนุบาลหรืออะไรก็ตามที่เราอ่านอ่านมาคือมันดู support ให้เด็กมีความเป็นตัวของตัวเองเขาอยากทำอะไรเขาโตไปแล้วเขามีความสุขกับที่เขาทำอ่ะคืออยู่ที่เนี่ยมันทำได้แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเหมือนว่าเขาสั่งอะไรมาเราก็ทำตามนั้น
มันดีในแบบหนึ่งแต่มันคนละ
มันดีเป็นแบบหนึ่ง
character กันเลยซึ่งก็เรียกได้ว่าพอยิ่งรู้ตัวว่ากำลังจะมีน้องอ่ะยุกีก็ต้องยิ่งศึกษาพอสมควรเนาะจากการที่เราได้ข้อมูลมาเบื้องต้นตรงนี้มันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วพอมาจริงๆน้องคลอดที่นี่ถูกไหม
พอเขาที่นี่
process อะไรทุกอย่างแล้วการ support ตั้งแต่ตอนที่คลอดมา มันหมายถึงมัน support เราจริงๆ มัน support ครอบครัวเล็กๆ ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่จริงๆ อย่างที่เราคิดไว้ไหมคะ
อุ้ยเยอะเยอะกว่าเยอะเลยเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าพอถึงจบลูกคลอดแล้วอ่ะก็คือแค่นั้นเราที่เหลือเราก็ต้องดูแลเองหรือว่าเราต้องจ้างพี่เลี้ยงเองอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่ใช่คือที่นี่คือเหมือนตั้งแต่ก่อนคลอดเขาก็เหมือนมี midwife มี Hebamme มาดูให้เราที่บ้านสอนเรา มันก็จะมีคอร์สแบบเตรียมคลอดคอร์สว่าถ้าเราเข้าห้องคลอดเราจะเป็นยังไงพอหลังคลอดเขาก็มาดูลูกให้ถึงบ้านเสร็จแล้วจนถึงลูกโตเงี้ยเขาก็จะมีหน่วยงานต่างๆของทางรัฐอะมาเช็คว่าแบบเฮ้ยลูกเราอะโอเคไหมแล้วก็ระบบที่เขาพาลูกเราไปหาหมออะไรเงี้ยคือมันค่อนข้าง
มันชัดเจนมากเลยเนาะ
มันชัดเจนมัน
EU ใช่ไหมคะสมุด UU
ใช่ใช่มีอูแบบสมุดเล่มเหลืองอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ schedule เขาเป๊ะอะเขาแบบต้องไปฉีดวัคซีนตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
no มันก็ง่ายขึ้นไหมสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่คือครูแค่คิดว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์เลยอะแต่เหมือนระบบทุกอย่างที่มันวางอะมันเหมือนบอกเราไว้แล้วอะว่าในเวลาเนี้ยคุณต้องทำอะไร ในเวลาเนี้ยลูกคุณต้องไปตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งมันก็ง่ายขึ้นแล้วในเชิงของเราซึ่งนะเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นคุณแม่ full time อยู่กับน้องตลอดอะไรแบบเนี้ยเรามีความกดดันในการเลี้ยงลูกหรือเรา depress ในบรรยากาศอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็ depress นะ depress มากเพราะว่าคลอดลูกออกมาได้ไม่ถึงครึ่งปีอะโควิด
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องอยู่แต่ในบ้านไปไหนไม่ได้แล้วแบบเที่ยวไม่ได้แล้วก็หน้าหนาวด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอย่างหนึ่งที่มันลำบากก็คือเหมือนลูกเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเราก็เหมือนแบบไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรเงี้ยก็ depress อยู่ช่วงหนึ่งแต่คือระบบสุขภาพที่เนี่ยคือเหมือนก็เออถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็คุยกับหมอได้ตลอดพอคุยกับหมอเสร็จเขาก็เหมือนมีคอร์สแบบ Mutter-Kind อะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วเราไปทำอะไรคะกิจกรรมตรงเนี้ย
คือเหมือนอันเนี้ยคือยิกอ่านอ่านเยอะแล้วก็จองแล้วด้วย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปแต่เขาม
ใช่แต่คือเขามีคือเหมือนเขาจะให้เราไปอยู่รีสอร์ทที่เราอยากไปเหมือนเราเลือกได้ว่าเราอยากไปเที่ยวทะเลหรือไปภูเขาอะไรเงี้ย
ี แล้วไปทำกิจกรรมนั่นนี่
ทำกิจกรรมกับลูกก็คือเหมือนเราไปกับลูกสองคนแล้วก็อยู่ตรงนั้นประมาณ3 อาทิตย์แล้วก็จ่ายแค่แบบ ค่าที่พักอย่างเดียววันละ10 ยูโรประกันครอบคลุมให้เสร็จแล้วเขาก็เหมือนจะถามเราอะว่าเราอยากพัฒนาด้านไหนเราก็บอกเขาว่าเออเราอยากเลี้ยงลูกแบบ happy เราอยากรู้ว่าเราอยากทำอาหารให้ลูกแบบไหน เราอยากพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์หรือการสื่อสารกับสามีแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคอร์สจัดมาให้
ที่ตอบโจทย์
ใช่คือเหมือนเขาก็จะให้กรอกแบบสอบถามเยอะมากว่าอยากทำอะไรเป้าหมายหลักของการไปเคอร์ครั้งเนี้ยคืออะไรเขาก็จะบอกมา
ต้องแบบเมานิดนึงนะคะ คือเยอรมันเนี่ยละเอียดมาก provide หรือจัดแจงอะไรให้เรานะไม่ได้จัดส่งๆนะ เขาจะคิดวิเคราะห์เอาง่ายๆนะคุณลำพังแค่คุณสมัครแอปหาคู่อะค่ะ คุณต้องตอบแบบสอบถามแบบเยอะมากเพื่อที่ให้คุณได้คู่ที่ถูกใจจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแม่และเด็กก็คือเป็นละเอียดอย่างเงี้ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยรูปแบบระบบระเบียบสังคมที่มันวางมา มันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ตอนนี้น้องเริ่มโตแล้วไปคีตาแล้วเนาะ
ไปแล้ว
เริ่มพูดภาษาเยอรมันแล้วจริงๆอ่ะยุคยิกก็เคยมาเรียนด้วยกันกับครูไปนิดนึงตอนเป็นคอร์สที่เป็นไวยากรณ์
ใช่
ซึ่งตอนนั้นนะเข้าใจเลยว่า น้องเล็กเนาะบางทีแบบต้องปิดกล้องปิดไมค์อะไรยังไงอ่ะก็ถือว่าเริ่มแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเรียนต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้คือเรียน DTZ แล้วก็อีก2 อาทิตย์สอบ
จะสอบแล้วอ่ะขอให้ฟิวแอร์โฟกไว้ก่อนแต่ว่าที่เนี้ยค่ะด้วยการที่เรามองว่าอ่ะณเบื้องต้นสามีก็คือเขาอยู่เรียนเยอรมันมาตั้งแต่ต้นอ่ะเขาก็คงปรับตัวไปแล้วแล้วเราก็แต่งงานแล้วก็ตามมาอยู่แล้วก็มี baby แล้วก็เลี้ยงเท่านี้ค่ะมันก็เหมือนกับเริ่มเห็นความจำเป็นที่มากขึ้นมากขึ้นในการที่จะต้องใช้ภาษาเยอรมันตอนไหนอะคะ
บอกก่อนตอนนี้ยิกเป็น recruiter ยิกหาพวกวิศวกรพวกโปรแกรมเมอร์ให้สตาร์ทอัพของเยอรมันแต่ทีเนี้ยบางทีลูกค้าเขาอยากได้คนพูดเยอรมันแล้วบางตำแหน่งเป็นตำแหน่งเซลล์อย่างเงี้ยเขาก็อยากได้คนที่พูดเยอรมันได้แล้วทีเนี้ยคนเยอรมันอะถ้าเราไม่พูดเยอรมันกับเขาอะเขาก็แบบเหมือนปิดตัว
บางคนเนาะบางคน
เราก็เลยใช้บางคนเราก็เลยอยากพูดเยอรมันได้เหมือนเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตัวเอง
เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสาร
ใช่ แล้วก็อย่างของลูกเนี่ยตอนแรกอะลูกไปคีตาคุยกับครูไม่รู้เรื่องอะ คือเหมือนแบบไปถึงแล้วครูบอกว่าเออเนี่ยลูกร้องไห้ลูกอะไรเงี้ยลูกมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่คือคุยไม่ได้เราต้องให้เปียงคุยเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราอยากคุยกับครูรู้เรื่องแล้วลูกเริ่มพูดแล้วเนี่ยเราก็อยากสอนเขาอะว่าแบบเออถ้าเขาพูดเยอรมันมาแล้วเราก็อยากพูดเยอรมันกับเขาอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะว่าต่อให้เราอะตั้งใจว่าเราจะพูดภาษาไทยกับลูกให้ลูกได้ภาษาไทยด้วยแต่เมื่อเขาไปโรงเรียนหรืออะไรเขาไปใช้ภาษาเยอรมันบางทีเขาจะติดกลับมาที่บ้านอย่างน้อยเนี่ยต่อให้ครูมองว่าไม่ถึงกับเราจะสอนได้แต่ว่าลูกโพล่งอะไรออกมาลูกพูดอะไรออกมาเราก็อยากรู้เนาะว่าเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่หรือว่าจะได้ไกลกันถูกรวมไปถึงการติดต่อกับอีกหน่อยก็จะต้องมีแม่ของลูกคนอื่นคุณครูอะไรแบบนี้
พาลูกไปเล่นกับเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็อยากสร้างสังคมให้ลูกแบบ happy เนาะกับที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
ใช่แล้วมันก็ดีต่อตัวเราด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะท้ายที่สุดแล้วอ่ะเราก็จะบอกว่าเอ้ยคุณทิ้งความก้าวหน้าหรือว่าทิ้งการงานเลยนะจากญี่ปุ่นซึ่งมันก็เป็นหนึ่งประเทศที่เป็นที่ที่หมายปองในการที่จะไปหาประสบการณ์ของใครหลายคนแล้วก็มาอยู่ที่เยอรมันตรงนี้โดยเหตุผลหลักๆในเรื่องของ balance ของครอบครัวสวัสดิการของลูกหรือว่า future ของลูกเราตรงนี้แต่ท้ายที่สุดเมื่อกี้ก็ได้แย้มแล้วว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนมันเคยทำงานเนาะมันก็ม้วนตัวเองกลับมาสู่การทำงานแล้วพอทำงานแล้วเนี่ยด้วยระบบอะค่ะ work life balance เนี่ยกับการที่เรามีครอบครัวเราต้องดูแลลูกด้วยมันยังเอื้อเราอยู่ไหม
ของเยอรมันค่อนข้าง flexible มากๆ ถ้าเทียบกับทางญี่ปุ่น ทางญี่ปุ่นคือเหมือนยิกชอบนะยิกก็ทำงานกับคนญี่ปุ่นคือเขาก็มีระบบความคิดของเขาอะที่มันก็ประสบความสำเร็จในแบบของเขาแต่คือพอมาที่นี่มันตอบโจทย์แม่และเด็กมากกว่าตรงที่ของยิกอะทำงานครึ่งเวลา 24 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
24 เนาะ24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เดี๋ยวคนแบบ24ชั่วโมงต่อวันเหรอคะคุณไม่ใช่ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ซึ่งแบบมันมีหลาย option ให้เราเลือกว่าเราอยากเป็นฟรีแลนซ์หรือเราอยากทำ Teilzeit เนาะครึ่งเวลาหรือว่าเราอยากทำ full-time อะไรเงี้ยเราก็คุยกับที่เนี้ยมันก็เหมือนมีระบบ support ที่ค่อนข้างโอเคสำหรับเรา
เหมือนเขามี mindset ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยด้วยเงื่อนไขชีวิตเนี่ยมันไม่ต้องแบบเข้าเวลานี้ออกเวลานี้เหมือนกันทุกคน แม้แต่แต่ละคนจะมีสัญญางานในลักษณะที่ต่างกันเวลางานในลักษณะที่ต่างกันแต่ท้ายที่สุดก็ยังทำงานร่วมกันได้
ใช่ก็คืออย่างงานเก่าที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยต้องเข้าออฟฟิศทุกวันแต่คือถ้าของที่เนี่ยคือเหมือนทำงานที่บ้าน100%ก็แล้วแบบ พอหัวหน้ารู้ว่าเราอยากเรียนภาษาเยอรมันเขาก็ support เขาบอก จาก32ชั่วโมงที่ทำอยู่ประมาณครึ่งปีเขาก็บอกให้เราลดเหลือ24บอกว่าคุณต้องมีเวลาให้ตัวเองคุณต้องมีเวลาฝึกภาษาเยอรมันคุณต้องมีเวลาให้ลูกนะอะไรเงี้ยเรื่องงานเอาไว้ที่หลัง
โอ้
คือเขาแคร์เราอะคือเขา
มัน มันประทับใจเนาะพอเจอแบบเนี้ย
ใช่ประทับใจ
คราวนี้ค่ะส่งท้ายเรื่องราวความรักที่คุณคิดดูนะดินแดนซากุระกับเบียร์เอ๊ะมันยังไงแล้วก็มาเติบโตเป็นครอบครัวที่น่ารักครอบครัวเล็กๆอยู่ที่นี่คือถ้าจะให้ยุกยิกบอกเอาข้อที่มันต้องมีที่ไม่ถูกใจกันบ้างถ้าเทียบความตื่นเต้นสนุกในเชิงอะไรอย่างเงี้ยญี่ปุ่นชนะเยอรมันไหม
คือตอนเนี้ยเราก็ยังอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเราก็ยังแบบจองดูตั๋วทุกวันว่าเราอยากไปเที่ยวแต่คือเหมือนถ้าไปทำงานมันก็จะมีความเครียดของมัน เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจนิดนึง
อ่ะมันมีประสิทธิภาพในแบบนึงแต่ว่าหลีกเลี่ยงเรื่องความแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ที่เราต้องรับมือ
ใช่ก็คือเหมือนอย่างคนที่เนี่ยเขาอยากได้อะไรเขาพูดอ่ะมัน
มันง่ายนะ
ง่ายอ่ะแล้วคือเหมือนไม่ต้องเดาคือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาอยากให้เราเดาถูกถ้าเราเดาถูกอ่ะเขาจะประทับใจเขาปลื้มมากแต่ถ้าเราเดาไม่ถูกเขาก็แบบเหมือนเราก็จะอยู่แค่ตรงนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้มีความก้าวหน้าอะไรที่เนี่ยเหมือนแบบชอบฉันชอบโอเคทำไม่ชอบโอเคต่อไปคือเขาพุ่งไปที่ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงมากกว่าที่จะรักษาหน้าหรือว่ารักษาความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย
เขาจะปลื้มอ่ะ ตรงนี้ดีมากเลยยูกิที่พูดขึ้นมาตอนแรกอาจจะยากสำหรับเรานะ
ยากมากเพราะว่าหัวหน้าคอมเมนต์ประมาณช่วง3-4เดือนแรกอะคือเราก็หงิมหงิมอะสไตล์คนไทยอะเอเชีย
มันตรง เอเชียไงเอเชีย
เงียบเงียบอะไรเงี้ยเขาก็คอมเมนต์มาอย่างหนึ่งคุณทำงานดีหมดทุกอย่างเลยมีเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวให้อยากพูดอะไรให้พูด
แล้วเราก็ไม่ comfort แต่ว่าพอเราข้ามกำแพงนี้ไปได้มันง่ายมากมันทำให้ชีวิตเราง่ายจริง
สนุกสนุกเลย
เพราะฉะนั้นส่งท้ายเดี๋ยวจะหาว่าเราอวยเยอรมันมากเกินไปสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดเลยตั้งแต่แบบอยู่เยอรมันย้ายมากับสิ่งที่ชอบที่สุดถ้าได้เลือกอย่างละอย่างจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดว่าเป็นของเยอรมันนะยิ่งไม่ชอบขยะขยะเยอะมากอย่างเดียวอย่างเดียวถ้าเทียบกับญี่ปุ่นคือเรื่องรถกับเรื่องขยะของเยอรมันอ่ะอีกจะแบบว่า ญี่ปุ่นมันสะอาดอะมันสบายตาเขาจัดการดีแล้วแบบของเยอรมันอย่างเงี้ยบางทีรถบัส
เขาจัดการได้ดีกว่านี้
late ชั่วโมงหนึ่งมีแบบสองคันอะไรเงี้ยเบอร์ลินอ่ะ
เบอร์ลินด้วยนะเนาะเราอยู่เบอร์ลินด้วยล่ะนะยิ่งหนักเลยถ้าแบบเปรียบเทียบในเชิงสองประเทศนะถ้าเยอรมันไม่ค่อยชอบก็คือในเรื่องของการจัดการเรื่องความสะอาดเนาะกับเรื่องความ
อืมใช่มัน
late ของรถสาธารณะบ้างที่ญี่ปุ่นชนะไปแต่ว่าของเยอรมันที่เราชอบที่สุดนะคะที่มันทำให้รู้สึกดีรู้สึก comfort กับการเลือกมาใช้ชีวิตที่นี่นั่นคือ
คือเรื่อง work life balance ของที่นี่ชนะเลิศแบบชอบมากวันหยุดแบบ30วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยมีเวลาให้ลูกหยุดคือหยุดไม่มีใครยุ่งกับเราเราได้พักเต็มที่
แล้วหยุดก็คือหยุดจริง หลายคนที่กำลัง burnout อยู่ตอนนี้นะไม่ว่าจะคุณจะ burnout อยู่ที่ใดในโลกลองหาโอกาสมาทำงานที่เยอรมนีสิคะ <laughs> มาเลี้ยงลูกที่เยอรมนีสิคะแล้วคุณจะได้รู้ว่า work life balance มันยังมีอยู่จริง วันนี้เป็นอันว่าขอบคุณยูกิมากๆนะคะ ที่โอ้สละเวลานะแคมเปญฝากลูกไว้กับสามี ฝากลูกไว้กับเปียงก่อน แล้วก็มานั่งคุยกับเราในวันนี้ทำให้เราได้เห็นว่าญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในการไปหาประสบการณ์ เยอรมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก แต่ถ้าเราได้ฟังคุณแล้วอะคุณก็จะมองเห็นมากขึ้นว่ามุมไหนที่มันดี มุมไหนที่ไหนดี ขอบคุณยูยิกมากนะเราพบกันใหม่นะในคลิปหน้าวันนี้ครูและยูยิกบ๊ายบายค่ะ Auf Wiedersehen, ja, bis zum nächsten Mal.
Auf Wiedersehen.
Tschüss. เผื่อคนไทยที่นี่กำลังมองหางานใหม่ในสตาร์ทอัพต่างๆ แล้วอยู่ในระดับ senior แล้ว ก็อาจจะติดต่อยุกิกได้
ก็คือถ้าเกิดว่าสนใจที่จะทำงานที่เยอรมันหรือว่าอยากฝึกสัมภาษณ์งานหรือให้ช่วยดู CV อะนอกรอบได้อีกช่วยได้ถ้าแบบเป็น junior หรือว่ามาเรียนที่นี่แล้วอยากต่อยอดว่าแบบหางานยังไงบริษัทไหนเหมาะกับตัวเองอะไรเงี้ยเราต้องคุยกับตัวเองเยอะๆที่เนี่ยมันก็เหมือนแบบรู้ว่าเราชอบทำอะไรเราทำอะไรแล้วธุรกิจที่เนี่ยมันมีโอกาสอะไรบ้างคือเราหาในอินเทอร์เน็ตมันไม่พอเราก็ต้องคุยกับคนที่มันมี connection ที่เนี่ยเราก็จะเพิ่มโอกาสให้เราได้งานได้ไวขึ้น
อย่างเช่นยูกิกเป็นต้นเดี๋ยวเราก็จะขึ้นนะคะ ช่องทางการติดต่อในเนื้องานเลย เพราะว่ายูกิทำงานด้านนี้อยู่แล้วอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณยูกิมากทั้งความรู้ แล้วก็แนวทางตรงนี้นะคะ เพราะว่าจากผู้มีประสบการณ์จริงในการ recruit คน